25 บาทนี่ถือว่าราคาดีเลยนะ
พอดีแหละ
ปีที่แล้ว30 ถึง40
แล้ว
บาท
คือวันนั้นเป็นอาจารย์หมอเขาเฉพาะแบบน้องเขาเป็นเยอะไงเขาเป็นที่เป็นเฉพาะ
การ
คือ ค่ะหรือว่า
ไม่ต้อง
เลยแหละคุยไป
ล้างไปเรื่อย
คุยเรื่องแก้วน้ำม้าไปคุยเรื่องอะไรไปก็ได้ไป
อ๋อ กินน้ำนมไฟนะพี่
เออ
อันนี้คือ7 เดือนมี3 ลำจากเดิมที่เราลง
ต้นเดียว
ต้นเดียวอ๋อ
เดียวเท่านั้นคือแล้วเราตัดทิ้งเดี๋ยวเขาจะแทงขึ้นมาแทงต้นขึ้นมาแล้วเราก็ตัดอันนั้นทิ้ง
ค่ะ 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 มันเคยสูงสุดประมาณเท่าไหร่พ่อเมตรเท่าไหร่
มันก็ไม่สูงก็อยู่แค่นี้
2 เมตร2 เมตรกว่าประมาณนี้เนาะรอให้เขา
เปิดเดี๋ยวก็จะขึ้นมาเองเดี๋ยวขึ้นมาเองไม่ต้องเปิดแล้วเนี่ยเขาจะขึ้นมาอย่างเงี้ยขึ้นไปเรื่อยแหละ
อ๋อ เคยแบบว่า <laughs> คือมีคู่ไหม
อู้ฟูแล้วมีตลอดอ่ะ
เหรอคะ
ซ้อนไง
มันแฝดกันอะ
มันซ้อน
นั่นแหละ บางทีก็แทงทีเดียวเป็น10แทงขึ้นมาปุ๊บเลย
เหรอคะโอ้ อ๋อใช้ฟางมันดีอย่างนี้แหละมันให้ความชุ่มชื้นแต่ว่าถ้าว่าคือใช้ใบก็ได้
จะชุ่ม ใบก็ได้
อันนี้เรียนจบยัง เรียนที่ไหนเนี่ย เรียนที่ ไม่เหมือนกันเลย ของสจก็ไม่สจ เดี๋ยวต้องให้พ่อกับแม่ตัดแล้วก็ให้พี่เขาถ่ายด้วย หัวหนึ่งนี่โลหนึ่งได้เหรอคะแม่
อ่ะเชิญครับ
แต่ที่มันเป็นเรื่องที่สอบพยาบาลมหาดเล็กอะ โอ้โหแต่เป็นสอบพยาบาลจุฬาได้นี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะ อย่างนั้นพี่ว่าคะแนนน้อยกว่าคะแนนน้อยกว่าจุฬาอีก จุฬานี่
ไม่ต้องแกะอะไรอีกวะ
เสริมตัวเองได้เลย
ไม่แก่ละจ้ะ
แล้วลองตัวเอง
อืม
สอบสมรรถภาพสอบพวกสอบนี้นะคือถามว่าน้ำตะไคร้เอ้ยน้ำไอ้ใบเตย
คือทำนาแล้วก็ทำเผือกก็มันก็บางครั้งก็ขาดทุนเนาะบางครั้งก็ได้ก็ไม่ได้ไม่เยอะ อันนี้ก็ลูกชายเขา ให้มาทำหน่อไม้นี่แหละ กับ
กี่ปีคะแม่
หน่อไม้ก็ปีกว่าละ
ได้ปีกว่าแล้ว
จะ2 ปีแล้วล่ะส่วนหน้านะส่วนนี้ยังไม่ได้ปี
ส่วนนี้ได้8 เดือน
8 เดือนคือว่าพันธุ์ไผ่ตงลืมแล้งพันธุ์ของอินโดลำต้นเขาจะไม่สูงมากจะไม่รกแล้วก็จะทนแล้ง
ไปตรง มีหน่อเยอะ
ทนฝนแล้วก็หน่อก็เยอะแล้วจะออกหน่อได้ไว ประมาณ
ผลผลิตทั้งปีไหมคะหรือว่าไง
ทั้งปี
ทั้งปี
ก็จะหยุดอยู่ช่วงนึงสักเดือนหนึ่งเดือนช่วงปีใหม่ค่ะว่ามันชนปีแล้วนะ
อืม
ก็จะหยุดอยู่ระยะหนึ่งก็ประมาณเดือนกว่าๆคราวนี้ก็จะติดมาตลอดเหมือนส่วนหน้าน่ะส่วนหน้าจะหยุดไปเมื่อเดือน
ตุลา
ค่ะ
กุมภาแล้วหยุดมาไปเดือนนึง
อ๋อกุมภา ไป เขาจะถ่ายรูป
ถ่ายอีกเหรอ
ไม่แม่เดินมาเลยแม่เดินมาเลยเดินมาผ่านพี่หนุ่มก่อน หนูจะถ่ายตอนถือไอ้นี่เฉยๆค่ะให้น้องก็คือจะมีแบบนี้ด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านอยู่ส่วนนึง
อ่ะไปเลยครับแม่
จะได้มีหลายแบบ
ที่เป็นเคเบิลทีวีเหรอครับ
เคเบิลค่ะแต่ว่าของเบียร์เนี่ยก็คือสมาชิกจะดูได้คืออำเภอเมืองเสาไห้หินกองวิหารแดงแก่งคอย แล้วก็หนองแคฝั่งที่เป็นหินกองอะค่ะ
ไปถึงกองเลย
ถึงวิหารแดงเลยค่ะ ไปสู่วิหารแดง ก็เผื่อ
อีกแม่ไปแม่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยครับ
สนใจเขาอยากดูเนาะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็จะขอความรู้พ่อกับแม่แหละวิธีการปลูก ค่ะ นี่คือเบอร์ แม่พ่อเลยนะที่ถือเบอร์ ว่ามีประมาณ ค่ะพี่ ได้ค่ะว่า
หนู
อันนี้ก็ของเราเหรอคะ ไม่ชอบค่ะ
ทำรอมันไม่พอไม่ทันขาย
แต่มันก็ต้องทำทิ้งไว้เนาะ
ทำทิ้งเลย
เนี่ยรายการเป็นแถวเลยแบงก์ก็ทำรายการแล้วนะ
แปด แปด รายการแปดเจ้านะที่ต้องส่ง
โอ้
ที่ต้องส่งอ่ะ
แล้วต้องอัดแน่นไหมพ่อค่ะเวลาอัด
แต่
อัดต้องอัดให้แน่นเลย
ต้องแน่นเลยต้องแน่นถ้าอย่างนี้ตายแล้วเนี่ย
อ๋อมันเหลืออ๋อถ้าอย่างนั้นคือ
ตาย
That's tomorrow เฉย
เดินไปคาไปก็ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวให้พี่เขาไปดักข้างในก่อนเดี๋ยวเราค่อยไป พ่อเดี๋ยวค่อยไป การเลือกต้นไผ่ในการปลูกเป็นกิ่งตอนขุดหลุมยังไงวิธีการปลูกพ่อแนะนำเลยค่ะ
ขุดหลุมก็ลึก 40 เซนกว้าง 40 เซนเอียงให้ 55 องศา กว้าง 3 เมตร 45 องศาเวลาหน่อขึ้นมาหน่อก็จะตั้งตรง แล้วก็เอาไว้แค่3 ลำ 3 ลำเป็นตัวแม่ หลังจากนั้นพอได้3 ลำแล้วปล่อยเลยหน่อขึ้นมาแล้วก็ตัดได้
อายุเท่าไหร่คะถึงจะตัดได้
7 เดือน
ประมาณ
6 เดือน 7 เดือน
6 เดือน 6 เดือนนี้ตัดหน่อได้หน่อที่จะเอาไปขายอ่ะ ตัดได้เลย
หน่อนี่ต้อง
อย่างได้แน่ๆนอนๆเลย3 เดือนนึงก็ต้อง 3-4 หมื่นทุกเดือนน่ะต้องได้บางครั้งขึ้นทีกิ่งไผ่ก็30,000 กว่าบาทแล้ว เขาว่าขึ้นมากๆนะแต่ตอนนี้อยู่ในระยะเดือนนึงก็ประมาณ 40,000 50,000เพราะกิ่งไผ่ออกเยอะก็ได้เยอะ แต่ถ้าตัดหน่อไม้นี่ประมาณเดือนละ30,000 กว่าบาท
เฉพาะตัดหน่อไม้ 30,000 กว่าไม่รวมกิ่งไผ่
เพราะหน่อไม้ ไม่รวมกิ่งไผ่
ไม่รวมอย่างอื่นที่ขายด้วย
ไม่ รวมเพราะว่าช่วงเขาออกเยอะช่วงนี้ออกเยอะวันหนึ่งก็เป็น100 โลอ่ะ
งั้นเดือนหนึ่งแม่ก็ได้แสนอยู่แล้ว
<laughs>